เรามาทำนายดวงกันดีกว่า ว่าใครเด่นเรื่องการเงิน ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2025 คนเกิดเดือนไหนมาดูกัน โอเค จะบอกว่าฟังไว้ เป็นเรื่องของ เหมือนกับ ดี รับรู้เรื่องดีๆฉะนั้นเราก็โอเค คนที่เด่นเรื่องเงินเนี่ย ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2025 เนี่ย มีเดือน มกราคมกุมภามีนาพฤษภา กรกฎามิถุนา สิงหากันยา ตุลาพฤศจิกาธันวา เดือนหน้าอีกวันพรุ่งนี้ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีคนเฮงเรื่อง การเงินเยอะมาก บางคนบอกเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดี รอดแน่ 15 วันแรก ใครที่มีปัญหาด้านการเงินหรือกำลังเสาะหาเงิน หรือกำลังแก้ไขปัญหาเรื่องเงินหรืออยากจะได้เงิน หรืออยากจะผ่อนผัน 15 วันแรก หลายคนโชคดีหลายเดือน อ่ะเรื่องงานเรามาดูเรื่องงานกันดีกว่าว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2025 เป็นไง มีนาพฤษภามกรา ตุลาพฤศจิกาธันวาสิงหากันยา ลูกวรรณสอนบอกแม่นมากครับพ่อ เทรยาบอกเย่คุณพ่อ ลูกเกิดตุลาค่ะอ่ะการงานดี การงานในความหมายก็คือ เข้าทางของตัวเอง แล้วก็รู้สึกสบายใจมีความมั่นคงหรือ สบายใจในเรื่องของงานที่แบบ งานมันไม่ทำให้เราอึดอัด ทั้งผู้คน หรือว่างานไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำไม่เป็น แต่เรารู้สึกว่าคล่องตัว และที่สำคัญหาลูกค้าได้มากขึ้นหรือทำงานแล้วได้ตามเป้า อ่ะ เรื่องของโชคลาภ จดไว้เลยนะตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2025 เนาะ มกรากุมภามีนาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาไอ้กันยาไม่มี ตุลาพฤศจิกาธันวา โชคลาภฉะนั้นเงินดีอยู่แล้ว งานดีแต่อาจจะโชคลาภเฉพาะบางคนเท่านั้นนะครับ อ่ะ เรื่องอะไรอีก ความรัก ดูว่าใครจะเด่นเรื่องความรักกันเนาะ วันที่1ถึงวันที่15พฤษภาคม2025มีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎากันยาสิงหาพฤศจิกาธันวา จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองจากตามดวงเนาะ คนหลายเดือน ประมาณ 4-5 เดือน ดวงกำลังขึ้นแต่ผมไม่บอกนะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ต้องมาดูดวงกับผม25นาที4คำถาม ไม่กู้ไม่ยืมไม่ขอไม่ลำบากใจมีเงินพอที่จะจ่ายค่าครู แต่ถ้าไม่มีอย่าทำ และถ้าไม่ศรัทธาหรือว่ายังไม่มั่นใจอย่าดูกับผมแต่ถ้าใครอยากดู25นาที4คำถามผ่านทางไลน์เนาะเราคุยกัน ไม่กู้ไม่ยืมไม่ขอไม่ลำบากใจแล้วก็ติดต่อมาได้ที่ Line @popatas 2021 POPATAS 2021 นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนรักทุกคนครับ